เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับ เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ ที่เป็นศูนย์กลางความเจริญของจังหวัดสุพรรณบุรี จัดตั้งขึ้นตามพระราชกฤษฎีกาการจัดตั้งเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี พุทธศักราช 2478 เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2478 มีพื้นที่ 9.013 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุม 3 ตำบลคือ ตำบลท่าพี่เลี้ยง ตำบลท่ารหัส และตำบลรั้วใหญ่ มีชุมชนทั้งสิ้น 16 ชุมชน จำนวนประชากรในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 24,219 คน ข้อมูลณวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2565 จำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 19,183 คน ข้อมูลปีล่าสุด ปีพุทธศักราช 2564 จำนวนครัวเรือน 13,066 ครัวเรือน ข้อมูลณวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2565 รายได้เฉลี่ยประชากร 111,821 บาท 11 สตางค์ ต่อคนต่อปี รายได้เฉลี่ยครัวเรือน 252,102 บาท 13 สตางค์ ต่อครัวเรือน ต่อปี อาชีพหลักของประชากรในพื้นที่ ประกอบอาชีพค้าขาย รับจ้างทั่วไป และธุรกิจส่วนตัว โครงสร้างการบริหารงานเทศบาลประกอบด้วย 3 ฝ่าย 1. ฝ่ายบริหาร ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี 2. ฝ่ายนิติบัญญัติ ดร.ปกรณ์ หงสุพรรณ ประธานสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี 3. ฝ่ายข้าราชการ นายมนัสพงษ์ พรหมพิสิทธิ์พงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี มีบุคลากรทั้งสิ้น รวม 732 คน เป็นพนักงานเทศบาล 314 คน และพนักงานจ้างจำนวน 418 คน ส่วนราชการ ปฏิบัติราชการบริการประชาชน และงานพัฒนาต่างๆ รวม 8 หน่วยงาน สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีจำนวน 5 แห่ง กิจการการเทศพาณิชย์จำนวน1แห่งคือ สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี การบริหารงานของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี โดย ดร.เอกพันธ์อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มีแนวคิด สร้างเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นเมืองแห่งความสุข ชุมชนเข้มแข็ง โดยยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บริหารจัดการเมือง โดยยึดหลักธรรมาภิบาล พัฒนาด้วยความซื่อสัตย์ โปร่งใส บริสุทธิ์ยุติธรรม ตรวจสอบได้ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ภายใต้วิสัยทัศน์ เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน การดำเนินงานของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีอย่างทุ่มเท ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เป็นที่ประจักษ์ โดยได้รับรางวัลพระปกเกล้า และใบประกาศเกียรติคุณสถาบันพระปกเกล้า ด้านส่งเสริมสันติสุขและสมานฉันท์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2562 รางวัลพระปกเกล้า พร้อมใบประกาศเกียรติคุณประจำปีพุทธศักราช 2564 สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศ ด้านการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม จากสถาบันพระปกเกล้า รางวัลองค์กรที่มีการจัดทำข้อมูลปริมาณก๊าซเรือนกระจก ภายใต้โครงการส่งเสริมการจัดทำคาร์บอนฟุตปรินท์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2565 จากองค์การบริหารจัดการเรือนกระจก องค์การมหาชน รางวัลพระปกเกล้า พร้อมใบประกาศเกียรติคุณ ประจำปีพุทธศักราช 2565 สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีความเป็นเลิศ ด้านการเสริมสร้างเครือข่ายรัฐ เอกชน และประชาคม จากสถาบันพระปกเกล้า ปัญหาสำคัญเร่งด่วนในพื้นที่เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เนื่องจากความท้าทายที่เป็นพลวัตของโลกศตวรรษที่ 21 การเปลี่ยนแปลงของบริบทเศรษฐกิจและสังคมโลก ส่งผลต่อด้านคุณภาพการศึกษาระดับประเทศ ผลการพัฒนายังไม่เป็นที่น่าพึงพอใจ เทศบาลเมืองสุพรรณบุรีจึงต้องพัฒนาคุณภาพการศึกษาแบบก้าวกระโดด เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพและทันต่อการเปลี่ยนแปลง เด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา และที่มีความต้องการพิเศษ หรือมีความจำเป็นต้องการความช่วยเหลือพิเศษ มักจะถูกมองว่าเป็นเด็กที่ไม่สามารถพัฒนาได้ หรือพัฒนายาก เสียเวลาในการพัฒนา เทศบาลเมืองสุพรรณบุรีมองเห็นถึงความสำคัญว่า หากปล่อยไว้เด็กเหล่านี้จะไม่ได้รับการช่วยเหลือดูแล เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง จึงจัดการศึกษาให้เด็กทุกคนมีความเสมอภาคทางการศึกษา ให้ได้รับการบริการด้านการศึกษาที่เท่าเทียมกันอย่างมีคุณภาพ ซึ่งแตกต่างจากที่อื่น รายได้โดยรวมของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี 432,234,722 บาท 41 สตางค์ โดยมีรายจ่ายโดยรวมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 342,039,992 บาท 44 สตางค์ รายได้ที่เทศบาลเมืองสุพรรณบุรีจัดเก็บเอง 51,879,706 บาท 11 สตางค์ คิดเป็นร้อยละ 12% ต่อรายได้ทั้งหมด ผลการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น LPA พ.ศ. 2565 คะแนนรวม 95.27 คะแนน ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA พ.ศ. 2565 คะแนนรวม 93.09 คะแนน ผลการประเมินคะแนนการจัดบริการสาธารณะตามเกณฑ์ชี้วัดและค่าเป้าหมายขั้นต่ำมาตรฐาน การจัดบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2565 คะแนนรวม 10 คะแนน ด้านการบริหารจัดการที่ดี การมีส่วนร่วม เครือข่ายและการตรวจสอบได้ ด้านการศึกษา ได้แก่ 1. โครงการจัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ English Program ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 2. โครงการจัดการศึกษาลักษณะพิเศษ หลักสูตรความเป็นเลิศด้านกีฬา กีฬาวอลเลย์บอล โรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาส 3. โครงการจ้างที่ปรึกษาดำเนินการจัดการเรียนการสอน 2 ภาษา ด้านความมั่นคงทางสังคม การป้องกันความรุนแรง และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน 1. โครงการประชุมสัมมนาคณะกรรมการชุมชนประจำเดือน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2565 2. โครงการจิตอาสาเพื่อพัฒนาสถานศึกษาและชุมชน 3. โครงการจัดงานวันลอยกระทง ประจำปีพ.ศ. 2565 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี
โครงการปรับปรุงสัญญาณไฟจราจร โครงการทาสีขอบทางเท้า โครงการฝึกซ้อมแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประจำปี พ.ศ. 2565
ด้านประสิทธิผลในการบริหารงาน และการควบคุมการทุจริต 1. โครงการอบรมความรู้ด้านกฎหมายสำหรับบุคลากรภายในเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ประจำปีพ.ศ. 2565 2. โครงการประเมินผลการปฏิบัติราชการ 3. โครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ด้านนิติธรรม และคุณภาพของกฎระเบียบ 1. เทศบัญญัติเรื่อง ควบคุมสถานที่สะสมอาหาร พ.ศ. 2565 2. เทศบัญญัติเรื่อง ควบคุมสถานที่จำหน่ายอาหาร พ.ศ. 2565 เทศบัญญัติเรื่อง การจัดระเบียบการจอดยานยนต์ พ.ศ. 2539 เทศบัญญัติเรื่อง การเก็บขนและกำจัดสิ่งปฏิกูลมูลฝอย พ.ศ. 2543 เทศบัญญัติเรื่อง การควบคุมกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ พ.ศ. 2559 ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล 1. โครงการผังเมืองและระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี Smart iPole โดยมีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการให้บริการประชาชน แจ้งเหตุไฟฟ้าขัดข้อง เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โครงการติดตั้งห้องควบคุมการแสดงภาพ สำนักงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ด้านการบูรณาการการทำงานเชิงพื้นที่ 1. โครงการ AppSafe Model ฝ่าวิกฤต พิชิตอุทกภัย ด้วยเครือข่ายเมืองสุพรรณ ปีพุทธศักราช 2565 โดยมีข้อตกลงความร่วมมือ MOU การป้องกันน้ำท่วม ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี เทศบาลตำบลท่ารหัส องค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัย และโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาจังหวัดสุพรรณบุรี 2. โครงการ Smart Safety Zone 4.0 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี โดยมีข้อตกลงความร่วมมือ MOU การรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน กับสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรี 3. โครงการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวพื้นที่ในชุมชนเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี โดยมีข้อตกลงความร่วมมือ MOU ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี 4. โครงการสุพรรณบุรีเมืองน่าอยู่ ฟื้นฟูดูแลสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 โดยมีข้อตกลงความร่วมมือ MOU ร่วมกับอปท.อื่นๆ โครงการสุพรรณบุรีเมืองน่าอยู่ ฟื้นฟูดูแลสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 โดยมีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการส่งเสริมการจัดทำคาร์บอนฟุตปรินท์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โครงการบริหารจัดการศูนย์พักพิงสุนัข จังหวัดสุพรรณบุรี แห่งที่ 1 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 โดยมีบันทึกข้อตกลงในการดำเนินการศูนย์พักพิงสุนัข จังหวัดสุพรรณบุรีแห่งที่ 1 อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ภายใต้โครงการ สัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โครงการอบรมผู้สัมผัสอาหาร โครงการพัฒนางานสุขาภิบาลอาหารและน้ำ
ประชาชนในท้องถิ่นได้เรียนรู้ตลอดชีวิตบนพื้นฐานความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะในศตวรรษที่ 21 ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขและยั่งยืน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตจังหวัดสุพรรณบุรี และภาคกลางเป็นองค์กรชั้นนำในด้านแหล่งผลิตอาหาร และผลิตภัณฑ์คุณภาพมาตรฐานสู่สากล เป็นศูนย์กลางการศึกษา การกีฬาและการท่องเที่ยว โดยใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน คุณภาพชีวิตดี ชุมชนเข้มแข็ง
ครับสำหรับโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้นนะครับ เรามีนักเรียนที่มาจากหลากหลาย สิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการที่จะต้องค้นหาศักยภาพของนักเรียนของเรา เพื่อที่จะได้รู้ว่าเด็กนักเรียนของเรานั้นมีความสามารถทางด้านไหนนะครับ เด็กนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น หากมีความรู้ความสามารถในด้านวิชาการ เราก็จะจัดการเรียนการสอน มุ่งเน้นให้เขาได้รู้ในเรื่องวิชาการโดยตรง เด็กกลุ่มที่มีความสามารถทางด้านกีฬา เราก็จะจัดการเรียนการสอน ให้เขามีความรู้ความสามารถทางด้านกีฬาไปโดยเฉพาะ อีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือเด็กที่มีความสามารถทางด้านการอาชีพ เราก็จะจัดการเรียนการสอนให้เด็กนักเรียนกลุ่มนี้นะครับได้มีความรู้ความสามารถในด้านการอาชีพไปโดยตรง
โรงเรียนเทศบาล 2 วัดปราสาททอง โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีครับ
เป็นการจัดการศึกษาให้โอกาสเด็กทุกคนได้เรียนเคียงคู่กันทั้งในห้องเรียนนอกห้องเรียนหรือบริเวณโรงเรียนทั้งหมด เป็นเพื่อนกันเรียนไปด้วยกันทั้งเด็กปกติเด็กพิเศษ อันนี้เขาเรียกว่าการเรียนรวม
นะครับเด็กพิเศษนี้มีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเด็ก LD ก็ดีเด็กกึ่งออทิสติกก็ดี หรือว่าเด็กสมาธิสั้นก็ดี เราต้องให้โอกาสกับเด็กพวกนี้เพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้เขาสามารถอยู่ในสังคมได้
เริ่มคัดกรองเด็กเริ่มเข้าสู่หลักวิชาการ ก็โดยร่วมมือกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒตอนนั้น มาช่วยเราคัดกรองเด็ก มาช่วยเราแบ่งแยกประเภทเด็กว่าบกพร่องทางด้านไหน ปัญหานี้เกิดจากอะไรแล้วควรจะแก้ไขอย่างไรณตรงนั้นก็คือจุดเริ่มต้นเมื่อปี 48
เรารู้ไหมว่าห้องเรามีเพื่อนที่เป็นเด็กพิเศษเรียนด้วย
รู้ครับ
รู้ค่ะ
อ๋อเราดูแลเพื่อนยังไงบ้าง
ก็พาไปซื้อขนมพาไปกินข้าวไปเล่น
อ๋อ เรียนมาตั้งแต่ปอะไร
ป.2 ครับ
อ๋อแล้วเราช่วยเพื่อนยังไงบ้าง
ช่วยสอนการบ้านครับ แล้วก็แนะนำเพื่อนครับ
การจัดการศึกษาแบบเรียนรวมของโรงเรียนในสังกัดเทศบาล นอกจากจะเปิดโอกาสให้เด็กได้รับการศึกษาที่เท่าเทียมกันแล้ว ยังช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองได้เยอะเลยครับ
ช่วยผู้ปกครองได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ช่วยเด็กด้วย เพราะหนึ่งมันก็ไม่ต้องดิ้นรนไปไกลๆบ้าน เด็กพิเศษจะต้องไม่ต้องมาจับกลุ่มกันอยู่ที่เดียว เพราะเด็กพวกนี้บางทีมันก็ซึมซับพฤติกรรมกันเองเขาอยากให้ไปอยู่กับเด็กปกติให้มากที่สุดเพื่อจะไปซึมซับพฤติกรรมที่เด็กเขาทั่วๆไปเขาใช้ชีวิตกันยังไง
โรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาสมีการจัดการศึกษาเพื่อรองรับเด็กที่มีความสามารถพิเศษด้านกีฬาครับ
จริงๆ แล้วโรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาสก็จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษานะครับมีการจัดการเรียนการสอนตามปกติเหมือนโรงเรียนทั่วไป เพียงแต่เราเพิ่มในรายวิชาของกีฬาวอลเลย์บอลตามที่เราได้กำหนดว่าเป็นโรงเรียนที่มีการจัดการศึกษาลักษณะพิเศษตรงนี้
โครงการสอนวอลเลย์บอลหญิงแบบเข้มข้น ช่วยสร้างโอกาสในการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งจะมีโควต้าพิเศษสำหรับนักกีฬาครับ
เด็กนักเรียนที่จบการศึกษามัธยมปลาย 3 รุ่นไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าศึกษาต่อได้ครบทุกคน
ที่นี่ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นเด็กในจังหวัดสุพรรณบุรีเท่านั้นนะครับ แต่เปิดกว้างให้เด็กที่มีความสามารถพิเศษทางด้านกีฬาวอลเลย์บอลจากทั่วประเทศ อย่างคนนี้คือน้องแพรว เดินทางมาไกลจากภาคอีสาน เพื่อมาทำตามความฝันของตัวเองครับ
ชื่อนางสาวเนตรนภาบุญเกื้อนะคะ ชื่อเล่นชื่อแพรวค่ะ อายุ 17 ปี บ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดสกลนครค่ะ
ปีนี้น้องแพรวผ่านเข้ารอบ 18 คนในการคัดตัวนักกีฬาเยาวชนทีมชาติ แม้จะยังไม่ได้เป็นหนึ่งใน 12 ผู้เล่นของทีมชาติ แต่น้องแพรวก็มุ่งมั่น และตั้งใจที่จะก้าวไปเป็นนักกีฬาอาชีพให้ได้ในอนาคตครับ แน่นอนครับว่านโยบายและการสนับสนุนของทั้งโรงเรียนและเทศบาล ช่วยเปิดโอกาสและลดภาระค่าใช้จ่าย แต่สิ่งสำคัญคือตัวนักกีฬาก็ต้องมุ่งมั่นในการเรียนและการซ้อมแบบเข้มข้นเช่นกันครับ
โรงเรียนเทศบาล 4 วัดศรีบัวบาน
การจัดการศึกษาของโรงเรียนเทศบาล 4 วัดศรีบัวบาน ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาคน มุ่งพัฒนาการจัดการศึกษาโดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ล้ำหน้าด้วยคุณภาพ พัฒนานักเรียนสู่ความเป็นเลิศด้านวิชาการ บูรณาการความรู้คู่คุณธรรม
การจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นสร้างทักษะใหม่ ๆ ให้สอดคล้องกับสภาพสังคม โดยที่ผู้เรียนและผู้สอนนั้นต่างต้องพัฒนาทักษะและกระบวนการของตัวเองที่แตกต่างกัน จากการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนจึงจำเป็นต้องมีรูปแบบใหม่ ๆ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ส่งเสริมให้นักเรียนค้นพบความชอบและความถนัดของตนเองตามศักยภาพ เพื่อพัฒนาสู่การเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ พัฒนานักเรียนสู่มาตรฐานสากลมีการจัดการเรียนการสอนหลักสูตร Mini English Program MEP โดยพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในการสื่อสารภาษาอังกฤษทั้งการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน โดยครูผู้สอนชาวต่างประเทศ ในการพัฒนาองค์กรคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา คุณภาพนักเรียน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ส่งเสริมนักเรียนตามศักยภาพ เพื่อพัฒนาสู่การเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เน้นความเสมอภาคทางด้านการศึกษาคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยพัฒนาผู้เรียนผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ส่งผลให้ได้รับรางวัลด้านวิชาการด้านคุณธรรมและด้านอื่นๆ ทั้งระดับสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ จนเป็นที่ยอมรับของชุมชนและบุคคลทั่วไป
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดไทร ตอนดาวลูกไก่สดใสด้วยพัฒนาการ ตามนโยบายการจัดการศึกษาของผู้บริหารเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ในเรื่องการจัดการศึกษาในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โดยได้เน้นการดูแลเลี้ยงดู เพื่อแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง และส่งเสริมพัฒนาการเด็กทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาให้เหมาะสมกับวัยนั้น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดไซได้ดำเนินการตามนโยบายดังกล่าว โดยจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้กับเด็กในช่วงวัย 2-4 ขวบ โดยได้ดำเนินการโครงการลูกเสือตัวจิ๋ว จูเนียร์สเกลขึ้น เพื่อนำกระบวนการของลูกเสือมาส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน โดยนำกระบวนการบริหารงานคุณภาพ TDCA มาใช้ในการดำเนินการอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้เด็กทุกคนที่เข้าร่วมโครงการมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเหมาะสมกับวัย จากการสังเกตพฤติกรรมเด็กทุกคนมีระเบียบวินัยสนุกสนานมากยิ่งขึ้น ผู้ปกครองมีความพึงพอใจเป็นอย่างมาก
ผลสำเร็จดาวกระจายจุดประกาย สร้างคนดีสู่สังคมอย่างยั่งยืน